I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับทีเด็ดบอล VIP นะครับบอลจอสูง Half Time Full Time นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 3 เดือนตุลาคม 2564 นะครับ เวลาก็ 9.00 น.ครับผม ก็วันนี้นะครับเอามาสำหรับเมื่อคืนนี้ก็สรุปผลเลยคือเมื่อคืนก็ให้ไป 2 คู่นะครับผม เป็นแนวทางให้กับ FC ได้ติดตามทุกท่านก็ให้ไป 2 คู่นะครับ ก็ ผลประกอบการเมื่อคืนก็ แจ่มนะครับผม ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาเจอคลิปของผมนะครับ ก็ กดติดตามไว้นะครับ ผมทำให้ผมคัดให้นี่ก็ ไม่ได้เก็บเงินไม่ได้อะไรนะครับ ก็คัดให้เป็นแนวทางกับ ผู้ที่ชื่นชอบ แนวทางบอลสกอร์สูงครึ่งแรกอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ พอที่จะคัด มาให้ทุกคนได้ติดตามได้ก็ เลยลองมาคัดให้กับทุกคนได้ติดตามครับ ก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับผมก็ขอแค่นี้ครับ สำหรับยอดวิวก็ขอบคุณมากก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ผมคัดให้กับทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูกันว่าผมคัดคู่ไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต bookmark ไว้แป๊บนึงนะครับผม บอลค่อนข้างดีเยอะนะครับ แต่ก็คัดเฉพาะคู่ที่ มั่นใจที่สุดก็มีหลายคู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมคัดบอลเร็วให้ ลงไปผมกลัวบางท่านนะครับเพิ่งเลิกงานอะไรประมาณนี้ก็ กลัวจะมาติดตามไม่ทันครับ ก็เลยต้องหา คัดบอลในเวลาที่มัน เหมาะสมนะครับ ทุกคนก็น่าจะติดตามได้กันครับก็วันนี้ครับผมคัดไว้ ให้ติดตาม2คู่อีกเช่นเคยนะครับ ที่มั่นใจครับที่ผมมองว่าอาจจะสวยงามที่สุดนะครับ แต่มันก็มีหลายคู่นะครับ แต่ก็ คัดมาให้2คู่ครับผม สำหรับวันนี้ครับ คู่แรกครับเตะเวลา 20.00 ครับ 2 ทุ่มบ้านเรานะครับผมคู่ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเจอกับแอสตันวิลล่านะครับผม คู่นี้นะครับสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่1ลูกแต่ว่าเราก็รอให้บอลเตะประมาณสัก5นาทีถึง10นาทีนะครับ มั่นใจครับว่า ครึ่งแรกมีประตูอย่างแน่นอนครับใส่สกอร์สูงครึ่งแรกไปที่ 0.75 ได้นะครับผมก็ สำหรับคู่นี้ก็ ผมมั่นใจครับผม มาต่อคู่ที่2ครับลีกนอร์เวย์นะครับ เตะเวลา 22.59 นะครับผมก็ตีไปก็ 23.00 แล้วกันครับ 5 ทุ่มบ้านเรานะครับ คู่ระหว่างทอมโซ่นะครับผมเจอกับเฮาเกซุนนะครับคู่นี้ครับสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ เปิดมาที่ 1 ลูกเหมือนกันนะครับผมก็รอให้บอลเตะสัก5 นาทีถึง 10 นาทีครับผมก็ใส่ไปที่ราคาสกอร์สูงครึ่งแรกที่ 0.75 นะครับผม ส่วนราคาน้ำก็ แล้วแต่ทุกคนจะพอใจครับ สำหรับแนวทางในการลงทุนนะครับก็ครึ่งแรกนะครับ ก็แบ่งทุนดีๆนะครับผมครับอย่าแบบลงทุนใน ผมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวช่องผมจะบินนะครับ อันนี้ก็คือให้เป็นแนวทางแล้วก็ให้ทุกคนบริหาร แนวทาง ทุนของตัวเองแล้วกันนะครับ ก็ไปดูการวิเคราะห์ครับไม่รู้ว่ามันจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมไม่ได้ครับก็ ผมฝากไว้แล้วกันนะครับ2คู่นะครับที่มั่นใจนะครับวันนี้นะครับคู่แรกครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมเตะเวลา 2 ทุ่มนะครับ ก็สกอร์สูงครึ่งแรกที่ราคา สูง 0.75 over 0.75 half time นะครับผม ถ้าไม่มาครับย้ำหลังสูงทุกราคานะผมนะครับ หรือทุกคนจะใจเย็นๆไล่ราคารอที่ราคา 0.5 ก็ได้นะครับ ส่วนคู่ที่2ก็ทอมโซ่นะครับราคา 0.75 นะครับ over half time นะครับผม ก็ฝากไว้สำหรับ2คู่นี้ครับก็ ฝากทุกคนคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดไลค์ก็ได้ครับผมแค่นี้ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.